จึ๊บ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  จึ๊บ ไป ไป นี่ นี่ นี่นะคะ แผลไมโลวันนี้ นี่ มาเหมือนเดิม เราจะเช็ดด้วยน้ำเกลือก่อน เมื่อเช้าอาบน้ำให้เขาแล้วนะคะ ขนก็ยังไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ สิ่งแรกนะคะ เช็ดน้ำเกลือถูๆๆๆๆเข้าไป มันดีขึ้นไหมมันมีขนขึ้นแล้วนะเนี่ย มันมีขนขึ้นนะคะ รอสักพักหนึ่ง เหมือนเดิมนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ของเพชรเทอร่านะคะ อันนี้เป็นสเปรย์นาโน อันนี้เป็นบาล์มสมุนไพรนะคะ เราก็ฉีด กระปิกกระปิกนะคะ รอแป๊บหนึ่ง โอ้เพียง จงหาย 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 หรือเปล่า บอกมันแล้วมันจะหายไหมล่ะ เนาะ ต้องบอกหมาเราว่า มึงเลิกเลียได้แล้วนะคะ <laughs> บอกแผลมันจะหายเวลาอันนี้ก็คือทาบาล์มนะคะ อยากเอาผ้าพันขามันจังเลย หรือว่าจะเอาผ้าพันปากมันดี มันจะได้เลิก เงียบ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 นะคะ บาล์มตัวนี้หมาเลียได้นะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เลียเยอะขึ้น เดี๋ยวฉันจะเอาผ้าพันขาเธอแล้วนะ ไมโล เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามันจะใหญ่ขึ้นอีกไหมเนี่ย เพราะว่า นุชว่ามันใหญ่ขึ้นอีกนะคะ เพราะว่ามันเลีย ทาเพิ่มอีกหน่อย จะใช้นิ้วอื่นนะคะ เราจะไม่ใช้นิ้วเดิมนะคะ ไม่หายนะ พาไปหาหมอนะ กินยานะจะบอกให้ ประมาณนี้นะคะ คือใจจริงอะอยากเอาผ้าพันขามันด้วยซ้ำไป คือมาให้มันเลียไม่ให้มันแทะเลยอะค่ะ ปิดแผลมันไปเลย จบๆนะคะ จะได้เลิก ปิดแผลมันไปเลย ไม่ต้องให้มันเลีย ไม่ต้องให้มันเห็นนะ นี่ นี่ ตรงเนี้ยมันเป็นแบบเนื้อเงาๆนะคะ ไม่มีขนขึ้นนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงต่อไป อันนี้เป็นวันที่ 9 เนาะ วันที่ 9 แล้วนะลูก วันที่ 9 แล้วนะคะ ลูกสาว ก็ประมาณนี้ค่ะ ไป